สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อี พี สอง พ่อพงพาเดินชมสวนครัวของพ่อมาถึงตรงนี้ครับ บริเวณหน้าห้องน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี สาม นะครับ พ่อพงจะพาชมต่อครับ เดี๋ยวมาชมสวนครัวของพ่อแหล่งอาหารของครอบครัวเรานะครับ สวนเกษตรอินทรีย์ไม่ใส่สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเพียงพออยู่พอกินความสุขที่เราสร้างเองครับ เดี๋ยวตามพ่อพงไปดูนะครับว่าต่อจากนี้ไป นะครับ สวนของพ่อพงเนี่ยจะมีอะไรต่อไปครับ ไปเลยครับ วันนี้เรามาชมกันต่อเลยครับ อันนี้ก็คือต้นผักหวานที่ อยู่กับขอนเห็ดนี่ครับ ขอนเห็ดหูหนูครับ อันนี้เรามาต่อนี่ครับวันนี้ อันนี้เป็นบ่อกบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ บ่อเลี้ยงปลาดุกของพ่อพงครับ เป็นบ่อที่พ่อพงเคยเลี้ยงนะครับ คราวนี้พอเลี้ยงไปแล้วเนี่ย นี่ครับ ตรงข้างบ่อนี่ก็จะมีต้นผักหวานครับนี่ ต้นผักหวานเอา หมักเขียบนะครับ หรือน้อยนาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็อยู่ข้างบนนั่นก็จะเป็นต้นลำไยปิงปองครับ คราวนี้พ่อพงเลี้ยงปลาดุกนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์เนี่ย นี่ครับ สภาพบ่อนะครับ คราวนี้ ตอนที่พ่อพงเลี้ยงนะครับ มันก็ได้ผลอยู่นะครับ ก็คือเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนเรานี่แหละ แต่ว่าคราวนี้บ่อของพ่อพงอะครับ มันแตก นี่ครับ เพราะว่าพ่อพงเวลาก่อตอนนั้นนะครับคือเราไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำบ่อ นะครับ เอาก็เอาจะเศษ เอาเศษปูนเศษอะไรพวกนี้ครับ จากการก่อสร้างบ้านนะครับ มาทำนะครับ ก็ก่อชิดกันกับขอบห้องน้ำเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วมันร้าวครับ มันร้าว คราวนี้น้ำก็ซึมออกเก็บน้ำไม่อยู่ครับ พ่อพงก็เลยเลิกเลิกเลี้ยงปลาดุกนะครับ คราวนี้ก็หันมาเลี้ยง ปูนานะครับ นี่ พอเอาปูนามาปล่อยครับ นี่ครับ ที่รกๆอย่างเงี้ยก็เป็นที่อาศัยของปูนาที่พ่อพงเคยเลี้ยงนะครับ คราวนี้พอเลี้ยงไปแล้วเนี่ยปูนาปัญหาของมันก็มีครับ ปัญหามันก็คือ พวกหนูอะครับหนูชอบมากิน พ่อพงก็เลยเลิกเลี้ยงปล่อยบ่อทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ก็กะว่าจะบูรณะ บ่อนี้ใหม่นะครับก็จะทำบ่อเลี้ยงปลาดุกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะทำใหม่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้คือบ่อกบ ข้างไปทางโน้นก็ห่างจากตัวบ้านนิดหนึ่งก็จะเป็นป่าแก้วมังกรเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับที่ติดจากบ่อกบเนี่ย เห็นไหมครับ จะเป็นป่ายางนาของพ่อพงครับนี่พ่อพงปลูกยางนาแล้วก็ใส่เชื้อเห็ดไปด้วยนะครับนี่พ่อพงทำเป็นป่านะครับพื้นที่บริเวณนี้ประมาณ ห้าสิบตารางเมตรนี่แหละครับ ก็จะทำเป็นป่าเห็ดครับ ป่าเห็ดทุกอย่างนะครับเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดเพาะอะไรพวกนี้พ่อพงก็เอาเชื้อมาใส่ไว้แล้วแต่ว่ายังไม่มีเห็ดเกิดออกมาให้เห็นครับอันนี้ก็ แซมไปด้วยผักหวานป่าครับ นี่ในป่าเห็ดพ่อพงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ชะอมครับ ทีแรกพ่อพงเอามาปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าครับ ส่วนต้นนี้นี่ก็จะเป็น น้อยหนาพันเพชรปากช่องครับเนี่ยต้นสูงขึ้นไปนู่นมันย้อนแสงนะครับ พ่อพงไทยตอนเช้า นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต้นกาแฟนะครับ พอดีหลานกลับเมืองเลยแล้วหลานก็เอาต้นกาแฟมาให้สองต้นนะครับพ่อพงก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้แหละ พอมันเป็นหมากมาพ่อพงก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงมันกินก็เลยไม่ได้ขยายอะไรนะครับนะมีอยู่สองต้นต้นหนึ่งอยู่ข้างในนู่นครับ อยู่ข้างในผสมอยู่กับ สวน ยางนานี่แหละครับ มีบางคนนะครับมาคอมเมนต์หยอกๆเห็นพ่อพงปลูกยางนา ในคอนเซปต์ของพ่อพงคือปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับแต่ ยางนานี่ พ่อพงปลูกไว้กินเห็ดนะครับ อย่าบอกนะว่ากินต้นยางนาต้นพยุงด้วย พ่อพงก็เลย บอกไปว่า เห็ด เอาไว้กินเห็ด คือใส่เชื้อเห็ดไปครับเนี่ยบริเวณเนี้ยครับ ใต้ต้นยางนาก็พ่อพงก็จะใส่ผักหวานไปครับเห็นไหมครับเสริมทับด้วยผักหวาน นี่ บริเวณนี้ก็คือนี่แหละครับ พ่อพงจะทำเป็นป่าเห็ดเล็กๆประมาณห้าสิบตารางเมตรนะครับ เอาไปทางโน้นติดไปถึงบ่อกบนะครับ ตรงใต้พื้นนี่ก็เสริมทับด้วยอีลอกนะครับ พ่อพงเอาเมล็ดอีลอกเนี่ยครับนี่มาหว่านไว้เมื่อปีที่แล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยต้นอีลอกนะครับเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยพ่อพงเอาเมล็ดมาหว่านไว้ปีที่แล้ว อีลอกนี่พ่อพงเอาพันธุ์มาจากจังหวัดเลยนะครับเอาเมล็ดพันธุ์มาจากจังหวัดเลย นะครับอันนี้ก็ต้นผักหวาน แซมไว้ในสวนเห็ดนี่แหละครับ ทุกวันนี้ก็รอรอแต่เห็ดจะเกิดครับ นี่ครับ ต้นนี้พวกนี้ก็คืออีลอกทั้งนั้นครับกำลังงอกขึ้นมาเนี่ยครับ เป็นแถวยาวไปเนี่ยครับ นี่ อยู่ใน ป่าเห็ด ของพ่อพงในอนาคตครับ นี่ นี่ครับ นี่ต้นอีลอกกำลังงอกขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ นี่แหละครับคือสวนเห็ดน้อยๆของพ่อพงครับ อันนี้เลยจากสวนเห็ดมานะครับนี่ ก็จะเป็นนี่ กอไผ่ อันนี้เป็นไผ่หวานนะครับไผ่หวาน ของกาฬสินธุ์นี่ครับ อยู่ที่สวนพ่อตาแม่ยายผมผมเอามาปลูกไว้ตั้งแต่ เป็นกอแรกๆเลยนะครับตั้งแต่มาสร้างบ้านครับ เป็นพันธุ์พื้นบ้านพื้นเมืองของเรานี่แหละครับ แต่ว่ากอมันจะรกมากเห็นไหมครับ เบียดกันแน่นเอียดเลย มันรกเกินไปพ่อพงก็เลยไม่ไม่ได้ขยายครับมีอยู่กอเดียวปลูกไว้กอเดียวนี่แหละครับเห็นไหมมันกอมันพันกันขึ้นไปหมดเลยพันไปข้างบนนู่นนะครับ มันไม่เหมือน ไผ่หวานแถวจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวพ่อพงจะพาไปดูพ่อพงมีอยู่ครับกอไผ่หวานของจังหวัดเลยที่พ่อพงเอามาปลูกไว้แต่ว่า ไผ่หวานพันธุ์นี้นะครับ พ่อพงว่าอร่อยนะครับอร่อยมากนะครับเวลาเราต้มเนี่ย มันจะมีรสหวานกรอบแล้วก็หอมนะครับนี่ แล้วอ่อนด้วยนี่กำลังแตกหน่อเลยครับ นี่ ไผ่หวานพันธุ์นี้อร่อยครับ ตำเอาทำเหมือนส้มตำอะครับทำดิบๆเนี่ยพ่อพงเคยทำกินแล้วอร่อยครับ ไม่แข็งครับหน่อมันเนี่ยจะจะอ่อนดีมากๆถึงโคนเลยครับ พันธุ์นี้แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวก็คือ มันจะรกเดี๋ยวพ่อพงพาไปดูข้างในนะครับ นี่ครับหน่อมัน นี่เห็นไหมหน่อมันนะครับอยู่ข้างในนะหน่ออวบมาก นะ นี่ มีอยู่กอเดียวนี่แหละครับพ่อพงไม่ได้ขยายเพราะว่ามันรกเกิน ข้างบนนู้นก็มีเห็นไหมครับดำๆอยู่ข้างในนะนั่นแหละ รังมิ้มนะครับนะ นี่ครับคือไผ่หวาน ไผ่หวานของกาฬสินธุ์ ครับ หน่ออวบๆออกจากไผ่หวานตรงนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ ซึ่งเมื่อก่อนพ่อพงเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ เมื่อก่อนพ่อพงเลี้ยงไก่เป็นไก่ดำภูพานครับ แล้วก็เลี้ยงเป็ดด้วยครับ เมื่อก่อนนี่พ่อพงเห็นคนอื่นเขาทำเกษตรแล้วมีอะไรครบหมดทุกอย่างมีไก่มี หมูมีอะไรอย่างเงี้ยพ่อพงก็เห่อตามเขาหมูก็พ่อพงก็เคยเลี้ยงนะครับเป็นหมูป่าปล่อยไว้ในบริเวณนี้ครับ แต่คราวนี้สัตว์พวกนี้มันจะสร้างปัญหาให้พ่อพงนะครับ ก็คือพ่อพงจะชอบปลูกพวกเนี้ย พืชอะไรต่างๆพวกผักหวานพวก หน่อไม้อะไรพวกนี้ครับ พอปลูกแล้วไก่พวกนี้มันจะมาทำลายครับมันจะมาทำลาย สวนเรานะครับหมูมันก็จะมาแคะกินแกเอ้ยกอหน่อไม้ครับไก่มันก็จะไปเขี่ย ตาม พื้นดินเรานะครับทำให้พืชผักอะไรที่เราปลูกไว้เนี่ย มัน เสียหายพ่อพงก็เลย ไม่เลี้ยงครับ คือใจจริงตอนแรกๆเองเราก็ไม่ค่อย รู้เรื่องการเกษตรเท่าไหร่ก็ศึกษาอยู่แต่ตามอินเทอร์เน็ตเห็นคนนั้นทำแบบนี้แบบนี้แล้ว อยากได้เหมือนเขานะครับแต่พอมาทำแล้วมันไม่เข้ากับตัวเรานะครับเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ เราสะดวกนะครับทุกวันนี้พ่อพงก็เลยทำ คือไม่เลี้ยงสัตว์หลังบ้านเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนโดกบที่พ่อพงแต่ก่อนพ่อพงก็เลี้ยงใน ในนี้นะครับในล้อรถเนี่ยครับแต่ว่า ปัจจุบันนี้พ่อพงมาได้นี่ครับ ได้ สวนกบของพ่อพงแล้วนะครับนี่ นี่ได้สวนกบของพ่อพงเนี่ยคือที่ปล่อยกบของพ่อพง นะครับพ่อพงก็เลยไม่ได้เลี้ยงในบ่อเอ้ยในวงล้อ รถยนต์นั่นแล้วนะครับเดี๋ยวไอ้บ่อกบเนี่ยพ่อพงจะพามาชมทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอ่า กอไผ่ หวานของจังหวัดเลยที่พ่อพงเอา เอามาปลูกไว้นะครับเปรียบเทียบกับกอกอไผ่ที่พ่อพงพาดูเนี่ยครับ ก็คือกอไผ่ของกาฬสินธุ์นะครับความแตกต่างของกอมัน นะครับว่าแตกต่างกัน แบบไหนคือมันไม่รกเลยครับมันไม่เบียดกันเหมือนกอไผ่ที่พ่อพงพาดูนั่นครับ นี่ครับนี่ อันนี้เป็นไผ่หวานที่พ่อพงเอามาจากจังหวัดเลยครับ แต่ว่าหน่อมันจะ ไม่อร่อยเหมือนของกาฬสินธุ์ครับ ของจังหวัดเลยนี่หน่อมันจะค่อนข้างจะแข็งครับ พ่อพงก็เลยไม่ค่อย ชอบกินเท่าไหร่จะชอบกินกอที่ ของ กาฬสินธุ์ของไผ่หวานกาฬสินธุ์มากกว่าแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือไผ่หวานกาฬสินธุ์เนี่ย มันจะรกครับ เอากินลำบากครับ สำหรับคลิปนี้พ่อพงก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปในวันต่อไปพ่อพงก็จะนำเสนอในส่วน ต่อไปก็คือใน อี พี สี่ ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ